แก้วเป็นผู้หญิงบ้านนอกคนหนึ่งที่อยู่ประเทศลาว อายุ ยี่สิบห้า ปี สวยผิวขาวมีลักยิ้มที่แก้มทั้งสองข้าง แก้วได้สามีเป็นคนไทยตอนที่แก้วทำงานล้างจานอยู่ที่ไทย เมื่อได้แต่งงานกัน สามีของเธอก็พาแก้วย้ายมาอยู่ที่ไทย เช่าบ้านเดียวหลังใหญ่ในเมืองอยู่ด้วยกันสองคน ที่สามีของเธอย้ายมาในเมืองก็เพราะว่าสามีของแก้วจะได้เดินทางไปทำงานได้สะดวก เดิมที่สามีของแก้วบ้านอยู่นอกตัวเมือง ถ้าอาศัยอยู่ที่นั้นอาจจะเดินทางไปไหนมาไหนลำบาก ตอนนี้มีแต่สามีของแก้วคนเดียวที่มีงานทำ ส่วนแก้วอยู่บ้านดูแลทำความสะอาดภายในบ้านของตัวเอง เรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆรวมถึงค่าเช่าบ้านสามีของแก้วเป็นคนดูแลทุกอย่าง แต่อยู่มาวันหนึ่ง เป็นวันใหม่ของเดือนที่ห้า มีแก้วคนเดียวในบ้าน สามีก็ออกไปทำงานแล้ว อยู่ๆมีคนมากดกริ่งหน้าประตูบ้าน แก้วก็รีบเดินไปเปิดประตู ปรากฏว่าเป็นผู้ชายตัวสูงผิวเข้มหัวโล้น สูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อายุราวๆ สี่สิบ ปี เมื่อแก้วเปิดประตูแล้วถามว่า มาหาใครคะ ขอโทษครับ ผมมาเก็บค่าเช่าครับ ผมเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ ที่ผมมาหาก็เพราะว่าบ้านหลังนี้ยังไม่ได้จ่ายค่าเช่าบ้านมาสองเดือนแล้ว จริงหรอคะ ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ ปกติสามีฉันเป็นคนจ่ายค่าเช่า ทุกอย่างสามีฉันดูแลค่าใช้จ่ายหมด เดี๋ยวฉันโทรถามสามีก่อนนะคะ แก้วเข้าไปในบ้านหยิบมือถือโทรคุยกับสามี เจ้าของบ้านที่เก็บค่าเช่าก็ยืนอยู่หน้าประตูบ้าน สามีแก้วให้ไปบอกเจ้าของบ้านว่าตอนนี้ยังไม่มีเงินจะจ่าย ถ้ามีเมื่อไหร่จะไปจ่ายทันที เจ้าของบ้านก็เริ่มมีปากเสียงกับแก้ว เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ค่าเช่ากลับ เจ้าของบ้านก็บอกว่าพรุ่งนี้จะมาใหม่ ถ้าไม่จ่ายมีเรื่องกับผมแน่ สีหน้าของแก้วเริ่มไม่ดีจากที่โดนเจ้าของบ้านด่าเรื่องค้างค่าเช่าบ้าน จากนั้นเจ้าของบ้านก็กลับไป แก้วรีบเข้าไปในบ้าน แล้วโทรหาสามีอีกครั้งทันที แก้วถามสามีว่าไม่ได้จ่ายค่าเช่าสองเดือนแล้วหรอ สามีของเธอก็บอกว่าเงินเดือนออกไม่พอจ่ายค่าเช่า เลยค้างไว้ก่อน แก้วก็บอกอีกว่าพรุ่งนี้จะทำไง เจ้าของบ้านจะมาอีก สามีแก้วก็บอกว่าช่วยคุยคุยไปก่อน เช้าวันต่อมาประมาณสิบโมง เจ้าของบ้านกลับมาอีกครั้ง กดกริ่งหน้าประตูบ้าน แก้วกำลังทำความสะอาดอยู่ แก้วรู้ทันทีว่าเป็นเจ้าของบ้านมาทวงค่าเช่าแน่ แก้วไม่ยอมเปิดประตูได้แต่ตะโกนพูดคุยกัน แก้วตะโกนบอกว่า คุณกลับไปเถอะค่ะ มาวันนี้หรือพรุ่งนี้ฉันก็ไม่มีเงินจ่ายอยู่ดี เจ้าของบ้านก็บอกมาว่า งั้นเปิดประตูมาคุยกันดีๆสิ ด้วยความเป็นผู้หญิง แก้วยอมใจอ่อนเปิดประตูบ้าน แก้วเปิดประตูแง้มนิดหน่อย ก็เห็นสีหน้าโกรธของเจ้าของบ้านมาทวงค่าเช่าในวันนี้ แก้วพยายามที่จะปิดประตูอีกครั้ง แต่เจ้าของบ้านรีบดันประตูบ้านไม่ให้แก้วปิด ทั้งสองคนดันประตูกันไปมา ด้วยแรงของผู้หญิงแก้วสู้แรงผู้ชายไม่ได้ จนเจ้าของบ้านดันเข้าไปในบ้านของแก้ว แก้วรีบวิ่งไปเอามือถือ เพื่อที่จะโทรหาสามี เจ้าของบ้านก็รีบตามแก้วมาข้างในบ้าน รีบคว้ามือถือในมือของแก้วแล้วบอกว่า อย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่เลย ผมก็แค่มาเก็บค่าเช่าบ้าน แก้วกลัวมากตอนนั้น สุดท้ายเจ้าของบ้านคุยกับแก้วยังไงไม่รู้ภายในบ้าน ทำให้แก้วใจอ่อนลงได้และพูดคุยกันด้วยดี ก่อนกลับเจ้าของบ้านหยิบนามบัตรมาให้แก้ว แล้วบอกว่า ถ้ามีอะไร หรือจะจ่ายค่าเช่าให้ติดต่อฉันได้ แล้วเขาก็เดินออกจากบ้านไป แก้วคิดว่าจะปิดเรื่องนี้ให้เงียบไม่ให้สามีรู้ว่าเจ้าของบ้านเข้ามาในบ้านวันนี้ หัวค่ำ สามีของแก้วก็กลับมาบ้าน พร้อมกับพาเพื่อนร่วมงานหนึ่งคนมากินข้าวที่บ้านด้วย เพื่อนของสามีคนนี้ไม่เคยมาบ้านและไม่เคยรู้จักกับแก้วมาก่อน เมื่อเพื่อนของสามีเห็นหน้าแก้วครั้งแรกก็ตกใจ จ้องมองหน้าแก้วนานมาก แก้วก็ถามว่า มีอะไรหรือเปล่าคะ เปล่าครับ คุณหน้าเหมือนภรรยาของผมที่เสียไปแล้ว งั้นหรอคะ ทุกคนนั่งกินข้าวและดื่มกันจนดึก สามีของแก้วก็เมามากจนหลับไป มีแก้วกับเพื่อนของสามีที่มีสติดี แก้วลุกขึ้นมาพยุงสามีเข้าไปนอน เพื่อนของสามีก็เข้ามาช่วยพยุง จากนั้นเพื่อนสามีก็คุยกับแก้ว แล้วไม่นานก็ขอตัวกลับบ้าน แก้วเดินไปส่งที่หน้าประตูบ้าน ตรงนั้นเอง เพื่อนสามีก็บอกว่า เขาคิดถึงภรรยาของเขามาก ยิ่งมาเจอแก้ว ภรรยาของเพื่อน ที่หน้าตาเหมือนกันมาก ทำให้เขาคิดถึงเรื่องราวเก่าๆตอนที่อยู่กับภรรยาของเขาตอนนั้น ก่อนจะออกจากบ้าน แก้วเห็นใจเพื่อนของสามี ยืนคุยกันตรงประตูบ้าน นานพอสมควร ในที่สุดเพื่อนสามีก็ได้กลับบ้านสักที แก้วก็ปิดประตูเข้ามาในบ้านไปอาบน้ำแล้วเข้านอน